เทวามหาทะเลิง ดุจวิมานเทวันเบิกบันเทิงเกียรติเลิงกองพบ โอและจบแดนดิน ด้วยพระองค์ทรงมหาเดชานุภาพปราบปรามปราบไปทั่วเขต โอและทั่วประเทศทิล แต่เดี๋ยวนี้ได้มีพวกเผ่าเล่าทมิฬมาท้าทายจากนรินทร์ ลูกนาถึงพระบุรี แต่ถ้าเราไม่คิดต่อสู้โดมากูกันไว้ โอ้ถ้าเราไม่คิดต่อสู้แล้วกูชื่อไว้ ต้องเสียง่ายไปทั่วแคว้นโดแดนกรุงศรี พ่อจึงมานั่งประมาณเนตรกันที่มีว่าตัวเรานี้ หรือแม่เจ้านี้จะปลอดภัยโดยอย่างไรกัน เออนี่ลูกเอ้ย ระยะเวลาผ่านมาหลังจากที่ไอ้ทุศยันเนี่ย มันส่งให้ทหารนำพระราชสารมาถวายต่อพ่อ ไอ้สำหรับพ่อเองนี่มีความคิดว่า คงจะเป็นพระราชสารอวยพรอะไรเช่นนั้นล่ะ แต่เมื่อคลี่คลายอ่านดูจริงๆแล้วพ่อได้รู้ว่า มันต้องการที่จะนำพระราชสารพานทองเนี่ย มาสู่ขอ แม่ของเจ้า เออมันบอกถ้าหากไม่ยอมยกให้มันมันจะกรีธาทัพมาตีเมืองเราลูก ไอ้สำหรับพ่อเองก็ไม่เคยใฝ่ฝันในบ้านเมืองมันเกิดสงครามนะลูกไอ้พ่อรู้ดีว่าสงครามเนี่ย เกิดขึ้นที่ไหนมันมีแต่ความพังพินาศเท่านั้น เออถ้าหากพ่อนี้ยอมยกแม่ของเจ้าให้กับไอ้ทุศยัน ปากโลกจะที่ชินนินทาว่า ทำไมที่กษัตริย์เมืองนี้ไม่มีคุณภาพอะไรอย่างนั้นล่ะ แต่พ่อคิดว่า ถ้าหากฝืนต่อสู้ตามคำท้าทายเราก็สู้มันไม่ได้ พละกำลังหรือกำลังทหารนี่เราสู้มันไม่ได้แน่ พ่อจึงได้ให้คำตอบบอกว่าพ่อไม่ยอมต่อสู้มันหรอก เออเด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ลูกอยากที่จะรู้ว่าทำไมที่เสด็จพ่อยอมพ่ายแพ้มันโดยสิ้นเชิงเช่นนั้นหรือพระเจ้าค่ะ จะยอมยกเสด็จแม่เป็น ของมันหรืออย่างไร ไอ้การที่พ่อยอมพ่ายแพ้ลูกพ่อยอมพ่ายแพ้เพื่อชัยชนะ พ่อยอมพ่ายแพ้มาแล้วชัยชนะจะเป็นของเราได้ไงพระเจ้าค่ะฟังพ่อก่อนลูก พ่อได้ไงสัญญาว่าวันที่มันมารับ เอ่อ น้องนางอัญชนาเนี่ย พ่อบอกว่ามาเพียงผู้เดียวเท่านั้นไม่จำเป็นที่ต้องกรีธาทัพนำทหารอะไรมาทั้งหมด แต่พ่อรู้ดีธรรมดาไวยทุติยันคำว่าเกรงขลาดหวาดกลัวชาวมนุษย์มันไม่เคยมีเลยลูก มันจะต้องปฏิบัติตามที่สัญญากันเอาไว้ เออและพ่อเองนี่ขอ ตั้งความหวังว่าจะจัดนักรบที่มีฝีมือพอที่จะต่อสู้มันได้นี่ไว้รอรับมือมัน เออและบ้านเราเมื่อเรานักรบพอที่จะต่อสู้ชาวยักษ์มันจะมีหรือไม่ใช่ว่าก็มีสิลูก พอได้สืบทราบว่าปัจจุบันนี้ได้มีสำนักวิทยายุทธอยู่หลายสำนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักคุณตาฤาษีคนธัญญาและสำนักคุณตาฤาษีตองตุด พ่อคิดว่าแค่นี้เนี่ย จะต้องเอาชนะมันคนเดียวได้ แล้วทำอะไรเด็ดพ่อจะรับสั่งให้ทหารติดตามนักรบมาหรือเปล่าครับก็เร็วๆนี้ลูก แต่ก่อนที่จะรับสั่งให้ทหารติดตามนักรบนั้นพ่อเนี่ย จะต้องสนทนาเกี่ยวกับรางวัลนักรบซะก่อน ถึงอย่างไรเราจะต้องประกาศไปอย่างชัดเจนว่าบุคคลที่มาเอาชนะ ไอ้ทุศยันได้เนี่ย เราจะมอบรางวัลให้เขาอย่างล้ำค่าแต่ถ้าหากว่า บังเอิญว่านักรบมันเป็นผู้หญิงลูก เราก็ต้องประกาศอย่างชัดเจนว่าบุคคลผู้นั้นจะต้องเข้าพิธีวิวาห์กับลูกทรงสุริยาเนี่ย เลยพ่อต้องการที่จะขอคำตอบจากลูกว่าถ้าหากพ่อประกาศไปเป็นเช่นนั้นลูกจะลงความเห็นยังไงบ้าง คือพ่อและแม่อยากที่จะฟังคำตอบจากลูกแค่นี้ลูก เด็ดพ่อเด็ดแม่ไปเจ้าค่ะ สำหรับลูกเองจะไม่ยอมไม่แม่เสด็จแม่นี่ติดมือไอ้พวกมารลูกไปเจ้าค่ะ ลูกจะขอปฏิบัติทุกอย่างตามที่เด็ดพ่อเด็ดแม่รับสั่ง ก็เด็ดพ่อจะรับสั่งให้ทหารติดตามตัวนักรบไปเถอะพระเจ้าค่ะ เออนี่นายพูน ขอเดชะด้วยพระหัตถยาไม่ผลกล่าวพระองค์ ท่านจะมีกระแสรับสั่งอย่างไรเราจงใช้กระแสบดำรัสมันโดยกล่าวโดยกระหม่อมพระเจ้าค่ะ สำนักวิทยายุทธตามที่เรากล่าวมาทั้งสองสำนักนี่นายพูนรู้จักดีไหมรู้จักดีทั้งสองสำนักพระเจ้าค่ะ สำนักตาฤาษีคนตัญญาแต่นั้นสมัยก่อนก็เป็นเถียวแต่ผมเถียวดักจงอยู่ เป็นประจำ แสดงว่าไม่ขัดข้องในการเดินทาง สำนักตาฤาษีต้องทุดก็แต่นั้นแสดงว่าแต่เป็นเถผมเถียวว่าเล่าเตือนกินอยู่เป็นประจำ แสดงว่าไม่ขัดข้องไม่ขัดข้องพระเจ้าค่ะแต่เราอยากที่จะให้นายพูนเดินทางไปเร็วๆนี้ พระทางนี้ก็ต้องการความรวดเร็วนายพูน นายพูนเดินทางไปวันนี้โดยที่นายพูนไม่จำเป็นจะต้องกลับบ้านนั้นจะดีไหมเกิดเป็นเรื่องที่ดีมากพระเจ้าค่ะ ที่พระองค์รับสั่งเช่นนั้นพอดีก็คราวกระหม่อมเองก็ไม่อยากกลับบ้านอยู่แล้วอ้าว แล้วนายพูนไม่คิดถึงบ้านเหรอบ้านเคยมันไม่คิดถึงครับแต่ว่าผมไม่กล้ากลับ ทำไมที่นายพูนไม่อยากกลับบ้าน ไม่ได้กลับไปทำไรแล้วกับบ้านผมว่างนี้เมื่อเช้าเดมาคว้ามันคว้าหลงมุดเลย เอานี่นายพูนเป็นหนี้เขาด้วยเหรออ๋อแล้วคนจนไม่เป็นเดเป็นไร คนจนเป็นเฒ่าแก่ก็ไม่เป็น เออแล้วทำไมที่นายพูนจะต้องเป็นหนี้เขาเออถ้าปนันอย่าแลกกันดีว่าผม ถึงแลกกับพระองค์มาเข้าใจไหม เราคนในโต๊ะรางวัลที่หนึ่งกับคนในโต๊ะควายกินเรื่องแลกกันไม่เข้าใจจนตายนู่นแหละ มัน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 เด้ที่ได้เป็นสาเหตุหนึ่งจะขึ้นที่ห้าได้ไม่พอใจแล้วก็ยืมก็มาเลยผม ยืมมาเลยจะไม่เจอพื้นใช้มังคุดนู้ มังคุดโตกำพรืบไม่ใช่ ไล่เรื่องไล่เล่าครับ ยืมก็เลยอย่างใจครับก็ไม่หมดแสดงว่างั้นคือเด้ครับ อ๋อเลยว้าวแต่ความคิดของคนในชนบทคล้ายๆกับคล้ายๆกับผมทั้งเพครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้ คนบ้านนอกของน่าจะต้องเป็นหนี้เป็นสินเกี่ยวกับเรื่องโลกเรียน อ๋อเกี่ยวกับลูกเรียนพระเจ้าค่ะ แต่ละคนตั้งความหวังว่าจะก็สรุปความจนว่าหมดกันเตรียมนี้ต่อไปเราไม่จนแล้ว จนจันก็มาชีพไปใช้แรงงาน จนจันใกล้แรงงานคิดว่าต่อไปเราจะ ไม่ให้โลกทำเหมือนเราคิดว่านั้นเลยครับ เราตื้อดำจอบดำเทียมต้องการใจโลกตื้อปากกาคือยากเสียโยไอ้โลกรับราชการแบบนั้นเลย แต่ต้องการใจโลกรับราชการนี้มันลำบากด้วยละเรียนลูก ทำไมนะบุญอ๋อนี่ได้ตัวปัญหาปัจจุบัน เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนบ้านนอกจะต้องลงไปเรียนในสถาบันดีๆในเมืองนี่เขาไม่ให้เรียนใครบอกว่าเขาไม่ให้เรียนหรอเขาไม่ให้เรียนเลยเจ้าค่ะ แล้วก็ไม่เปิดให้สอบนะปุ่นสอบลิงลิงไปแบบนั้นเปิดเต้เต้ ดูความจริงมันล็อกคอลูกฐานลั่นตื้อตั้งไว้แล้ว โลกผู้บ้านนอกต้องการที่เรียนในเมืองได้สถาบันดีๆได้ก็ต้องเส้นตึง ถ้าเราจักกับพ่อพานกรงว่าจุกไปให้พ่อที่ตัวให้ตัวหนึ่งได้ให้ได้เรียน ทีนี้คนปั่นเราไม่ถึงพ่อก็ป่าเมียไปปั่นโรงควัดรักที่ ก็ได้เรียนนั่นแหละแต่ว่าเหลือกันเตรียมนั้นเลยครับ ชอบมัดยมแล้วก็เหลือกันเตรียมนั้นกันนี้ลูกก็เรียนไม่รอดเราก็จำน้ำลายใกล้หน้าเครื่องครวนนวลละองแล้ว เออ กันนี้พอไม่สมบัติทำเลยทำได้แล้วผมก็หันไปซื้อเบอร์ อ๋อนี่แสดงว่านายพูนยังเล่นหวยเบอร์หรือเนี่ยโอ้แล้วคนจนไม่ซื้อเบอร์ซื้ออะไรผมคนจนซื้อแม่ครัวเบียมแต่ไหน ซื้อเบอร์ ถึงยังไงมันของไม่ดีนายพูนไปเล่นกันทำไมอ่ะ โอ้ไม่รู้กับแต่ว่าคนบ้านนอกไม่ได้ซื้อเบอร์ก็มันมันตีผึงกับ นั่นต้องคิดไปนาน แล้วก็ใช้กันกลักกลัก บ้านเราก็จะเห็นไรเปรก็ใช้กันตั้งเพแล้วก็ปีนโนไปยี่สิบละองไปโยมาโยมาก็ล้านนกว่า ไอ้ลานนกว่านี่มันคืออะไรแล้วไปดูของเขาทำไมอ่ะ แสดงว่าพระองค์สนใจลานนกว่า ฮะก็ใจใจกำพิษกันอยู่นั่นเหรอฮะ ขอให้นายพูนจงเลิก หวยเบอร์เด็ดขาด มันไม่ดีหรอก แสดงว่าหวยเบอร์มันไม่ดีไม่ดีหรอก เห็นมั่มพอไม่จังจังยุบทองจะลากกินแบงด้วยกันนั้น เออก็น่าไม่ตัวเร็วห้างมาแต่ในเราให้นายพูนติดตามนักรบเราไม่มาคุยเรื่องนี้อ่ะ ฮะแล้วเจ้านายเราลักติดเขา แทกไปอื่นนู่นแหละ เออถ้าปนันกล่าวกระหม่อมกราบถวายบังคมลาม่อมพอเออถ้าขอให้นายพูนโชคดีพระเจ้าค่ะ กราบถวายบังคมลาม่อมแม่ขอขอให้พูนโชคดีนะพูนพระเจ้าค่ะ เออกราบถวายบังคมลาองค์ชายและเออขอให้นายพูนจงโชคดีนายพูน อ่ะเรื่องอะไรผม เอา ทำไมอ่ะ ให้ผมโชคดีแต่กับยายจงโชคดี กันจงโชคดีไอ้พังพ่อนโชคดีพ่อทุกที อ่าลาม่อมพอเลยผมเออ โชคดีนายพูน อ่าผม อันมาเดี๋ยวนึกไม่นะว่าเบี้ยจะเปล่าไอ้เด็กอะไรมั่งนะ ใจแล้วปลื้น ผมบอกแล้วไม่ใช่ว่าเด้ผมจังเสียที่บ้านเลยท่านลองง่ายใส่เปล่าไปมั่งเลยจ้ะ อ๋อนายพูนต้องการเงินเลยเนี่ยอ่าเอิ้นเจ้าเมือง จะเหมือนเอิ้นนักการเมือง เอิ้นนักการเมืองครัวบัว ก็ก็ต้อมจะชอบอันนี้ไม่ทองนี่ผม นายพูนต้องการเท่าไหร่ เออแล้วแต่ม่อมพอประสงค์ นายพูนต้องการกี่แสน พระองค์มีความสามารถจะให้ได้ถึงเท่าใด อ่านายพูนเอาเอาเอานายพูนบอกเรากันเลยกันต้องการเท่าไหร่ ถ้าได้สักหลายเส้นก็ดีแหละ เออตกลง เอาแค่ห้าแสนนะพระเจ้าค่ะ เออนายพูนไปทำงานแล้วค่อย ค่อยกลับมารับ เบี้ยคอยรับนี่มันได้ใจโตเลย ถ้าเบี้ยคอยรับก็คอยไปซื้อนุ่มคอยกินอยู่กันนั้น ว่าแล้วว่า เออต่อจากนี้ลูกจะต้องไปหาสถานที่พักที่พักผ่อนมันปลอดภัยนะลูกพ่อกลัวว่าชาวยักษ์จะจับตัวลูกไปเป็นตัวประกันและพ่อเดือดร้อน ไปหาสถานที่ที่เป็นพักผ่อนมันปลอดภัยเถอะลูกลูกกราบถวายบังคมลาเด็ดพ่อเด็ดแม่พระเจ้าค่ะ เออโชคดีนะลูกพระเจ้าค่ะ อ๋อและพระจอมพบโดยจักรพรรดิ อ๋อและกษัตริย์ทั้งสอง โอ้พระจอมปบจักรปะกะจะซ่องหรือไตมองมาปักอยู่ สู้ประมา ถ้างานผลจะประกาศโฆษณาต่อชนชาวประชา ไปตัวพระบุรี สวัสดี พี่น้องชาวเมืองเทวาสวรรค์เสียงที่ท่านยินได้ยินได้ควังอยู่นี่คือเสียงจากหน่วยประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ ที่ต้องการจะประกาศหน้านักรบ บทนี้จะออกมาโก้เล่าเหล่านั้น คนบ้านเราเลยไม่จะได้ยินก็โฆษณาได้ได้ รำแต่โก้เล่าพอดีบัวกินเหล้าเผื่อนเปล่าเปล่านิ่มเฉือง โบนักการเมืองอำเหลือกตั้งกันหมากแรง สมัยนั้นโจ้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 ไอ้โจ้โตไอ้โจ้วอ ไอ้โอโบโต นี่มาใต้สิ้นเหม็นลงไปแล้วแล้วว่าก็รับเลือกตั้งที่หนึ่งแล้วฮอบอลอ นี่ก็ตั้งเพจจบปอดเร่ก็ไม่ก็ไม่กำก็ไม่จำกัดวุฒิ ไอ้ฮอบอลอนี่แปลอักษรเต็มมันเลยแปลว่า หูบองเล่า อันนี้ห้าเที่ยงหายจากอีไปตำปืนเลี้ยงใจกลองกำปอบก็อยู่เตะ อย่าเจ้าก็เล่าจะเล่ามัน นุ่งบ้านเราบุตรถือขวดต้องต่อยวัดซื้อ ไอ้บุญญาจกเล่าต่อยอยู่ ได้ยินก็เบิดเพลงมาบนรถออกไปถึงรักน้องตั้งวันนี้ตะกวดตะบันเราก็ใจสู้ไม่สดใจถ่ายใหญ่เลย จับหรือ อยากวิวเลย ไอ้นี่ประการหน้านักรบกับใครมีความสามารถ มาต่อสู้กับยักษ์ตุสยันเพราะระยะเร็วๆนี้ยักษ์ตุสยันจะมา เอาพระนางเจ้าวันชนะไปเป็นเมียมันเลวไอ้ยักษ์เนี่ยจกมันไอ้ยักษ์ผอไม้ คราวนี้ถ้าว่าใคร มีความสามารถมาตัดไฟแต่ตะลุมฆ่ายักษ์นั้นตายได้จะได้รับรางวัลอันลำขา ไม่รู้ไอ้รัดดวงเลยไอ้ลำขานี่ ถ้าใครบอกมาสักจริงว่าโลงอนสักน้อยก็ไม่ได้รู้แต่นี่แกไม่บอกดิ คราวนี้ประชาชนเบื่อหน่ายเรื่องรางวัลของรัฐบาลนี่อะไรตายใหญ่นี่คนเบื่อเบื่อได้แล้วคนเบื่อเด็กจะไม่คว้ากันถึงแดง เขาบอกว่าตายคว้ากันถึงแดงแควกเลยจะปอบรถเก่งคนบนรถก็แควกกันเล็บลุด ไอ้วันปอบสักกัน ยังก็เบื่อเบื่อหน่ายหน่ายปนี้รางวัลไม่จัดเจนแล้วน่ากลัว แต่ถ้าผู้หญิงกันน่าทนผม ผู้หญิงใครมีความสามารถไปฆ่ายักษ์ตุษยันได้เข้าใจเข้าพิธีวิวาห์กับองค์ชายทรงสุริยา หาลองเล่และคนยิ่งยิ่ง เพื่อไปต่อสู้กับยักษ์ฆ่ายักษ์ตายเลยจะได้เข้าพิธีวิวาห์กับองค์ชาย จักรีมาถึงวงตระกูลเติบโตโลกังไอ้เต้าตั้มมาตั้มปโตปะกวา ปารีว่าจะได้พวกเมาเมาอยู่บ้านเรามึงอ่ะ มันได้ผลเว้นไป กูว่าเว้นแผ่นดินนี้โจ้คนยิ่งได้ได้พวกเมาไม่ได้แล้วแหละ เจ้ใจอพยพลบนี้ก็ทะเบียนติดเขาไม่รู้ไปไหน ถึงท่านด้านคนชายเหมือนกันนี่ใกล้ๆกับเราใกล้กับเจ้าพ่อเมาเลยทำตายเร่งขึ้นไปบนเมียเพลเลยครับเออ ขึ้นไปถึงใจทำไรรอดพอยื้อว่านร่องตีเลยลับปี้อยู่ อันนี้ร่างกายของผู้หญิงเป็นร่างกายอันบบางอันลงไม่ใช่แต่นอนโบเมาไม่นั่น แล้วให้ใจใจเปื่อยแล้วมิ้นมันขอกมู เสียจ้า อันนี้เมียมปลุกแล้วพี่ได้ถ้านอนไม่นอนตึงเตะไป บนพุ่งเราบอกจำเตนอนสู้อัน กันพอเมียปลุกไม่ตื่นก็ยันพอเมียมหยอกดำไทยไปตื่นหลังนู่นเลยครับ ให้หรือไปมึง ผมทราบไม่คนไม่โพ้ลงเล่นกลางมั้งอยู่วะ ไอ้ปัจจุบันกลางนี้ก็เล่งเวลาปะป้าเวลาไปอยู่ป้ามังคุดแล้วเล่งคลองแล้วนี่ มันไปเล่นกับเด็กร้านอาหารแล้วกิ๊กว่านี่ตายแล้ว <coughs> ที่นี่ สถานีวิทยุอาพรเหยียดแหมม ต่อไปนี้เป็นราย กรมอุตุนิยมรายงานอาฆาต อาฆาตนี่มีที่เป็น เจริญวันจะนาซาสิบกว่าปีวิชามี พอซ่อนให้กับลูกพอไม่เลืออะไร อันนี้ลูก วันนี้รู้สึกว่า มันมีเป็นปรากฏการณ์ไหมลูกที่ไม่เคยเห็นภาพนี้มันเกิดขึ้น ปกติธรรมดาลูกศิษย์วัดสี่คนอาจารย์เห็นอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นแหละ คือพิมพ์ กูเรียกชายไรครับต้องมึงเนี่ยแหละลูกเออพิมพ์เออ ไอ้โบ้ตึกตึกมันไม่มีอยู่วัด มันไปไหนกันสักที่ที่มันไม่ยอมอยู่ กานี่อีกอย่างหนึ่งกูนี่บุกลุกบนมึงนักแรงอีชายมึงนักแรงมึงกับเด็ก เย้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  ไอ้ไอ้ได้เป็นเลย เด็ก ว่าดอ แค่ร่างกูมกลองอย่านัดนั่งวิราแล้ว เฮ้ยยุทธคนคอยแรงกัน อะไรเราอะไรกันแล้ว มาแต่มึงเอ้า เปลือน อย่าล้อเลียนอาจารย์ไม่ใช่ล้อเลียนล้อแม็ก ไม่ไกลไอ้ก้าวแขกูรำไปผ่อนผ่อนเริ่มแล้วแล้ว ดีแล้วลูกเออพี่เมื่อแต่มึงไม่ตามไอ้ไอ้ไอ้พวกสัตว์บุนัน อยู่กับวัด ธรรมดาพิมพ์เป็นผู้หญิงเรื่องอะไรพิมพ์ออกจากวัดพิมพ์อยู่วัดนั่นแหละค่ะต่ำตัวทุกตองเหมาะสมกับเป็นเจ้าเป็นนางแย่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  อ่ะ ปลื้อแหละเนยมึงงั้นกูควันกูนี่ คนเรานู่นหน่อยเออตามใจหนังอยู่ติดสถานที่ตรงใด แม้แต่เรื่องเราเราก็ต้องให้เกียรติ ยิ่งเราไปบ้านเพื่อนหรืออยู่ในวัดในว่าปนนี้เราต้องให้เกียรติแก หรือซี่นี่แกเป็นเจ้าวัดเลยเรามาใช่กันนะอ่า เหมือนหันเหมือนกันก็เหมือนกันโอกาสเราไปหันเพื่อนถ้าเราไม่ให้เกียรติเจ้าหันเลยให้เกียรติเคย เราต้องไล่แต่เพื่อนก็มาแต่ละคนแหมเอ้ยก็ให้เกียรติกัน นี่ในวัดก็เหมือนกันมาเขาตื้อโถกตื้อเตียนกันไหมเอ้ยมากราบไหว้ บูชาตนาจารย์มึงนี่ออกปี้อยู่ ฮ่าอายคนรอบข้างเลย เย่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  อย่าไปโทษนายนุ่นเออ มันก้องปนีมึงสังเกตตลก มันความซาเบอร์เมื่อนมันไม่มี ไม่ปักกินอิดเอิญมากนี่ลงในสภาพนั้นถ้าผู้แทนดีหมดทุกคนกับประเทศดีหรอก แต่ความยากความจน มันมีอยู่ปัจจุบันนี้ผลประโยชน์ต่างไล่ไม่ก่อยถึงประชาชนเพราะ คนที่นั่งอยู่นั้นดีไม่ซาเบอร์ เลยในวัดก็เหมือนกันเลยโลกไม่ใช่เมื่อวัดเลยจะต้องมีคนดีซะเบอร์ไป มันพนันในโลกเออ มันเป็นกฎของธรรมชาติไอ้แมวกินปลาไอ้หมากินข้าวมูนเขาขี้ผ้ามาตุงวัด ร้อยกูหันเลือดร้อยแล้วก็ยายย้อนให้ดูที่ด่ากู นุกก็อยู่แล้วแหละ หรืออะไรก็ด่าล่ะ คนเราต้องเล่เล่เปือนกันอย่าตำรวงข้าวกลางบิงเลย แกงเล่รวงข้าวในหน้า รวงข้าวในหน้าถ้ารวงในข้าวเนี่ยรวงมันกลมหรอก แต่ถ้ารวงในตกจุ้งอยู่ว่าเปือนเลยเหยียดแม่มลีบจำกูอะ มึงไอ้ไอ้ข้าวหลีไปได้อยู่นี่ไอ้ยะ ไอ้จุนจุน ใช้เด็กเรียกเปือนไอ้จุนจุนเหรออู้จุนจุนตกวักเตรียมเบวันครบเคยตายอ่ะ ช่วยมาหน่อยเรียบเรียบเรียบร้อยแล้วกูวันนี้กัน เพื่อนบุ๋ม แต่กูนึกแล้วว่าต้องแพ้บราซิล มันไม่ไหวหรอกเออ ไม่อยู่วัดไม่อยู่ว่าแล้วที่ลินลินทางอาจารย์ตัวไหนไอ้ตัวปากเสียเลยลินทางอาจารย์อยู่อะไอ้นุ่นนุ่ยครับ จริงไหมนายนุ่ยจริงครับ ใช่ต้องแถวลินทางอาจารย์มันนี่พอหุ่นอยู่จังปะ ใช่อะเวะประท้วงเลย ใช่แต่ต้องอีประท้วงอะเรียกร้องความเป็นธรรมไอ้ไรแต่กูไม่ให้ความเป็นธรรมมันหรอก รักลูกศิษย์ก็ไม่เท่ากัน กูอย่าอย่าคิดว่ากูลำเอียงมึงบาปลูกเออ กูรักเหมือนกันหมดลูกศิษย์นี่กูรักเท่ากันหยุด เพราะไอ้รักเท่ากันนั้น เรียนยุ่มดีไว้ลูกพิมพ์กล้วยทุกอ้อมไว้ลูกพิมพ์มังคุดพี่พี่ไว้ลูกพิมพ์ว่าน้อยยองแยงไงเรา นึกไปนานพอขึ้นเปล่าไอ้นู่นนุย หัวดอ ไอ้นี่มันเด็กกะโหลกคำว่าเด็กหยุด แก้แก้งแก้งแล้วเด็ก อ๋อนี่แต่กูบอกว่าพิมพ์สิบเก้าปีนี่ไม่เคยเชื่อเฮ้สิบเก้า แสดงพี่หนุ่ยไม่เชื่อเลยครับอย่ามาผีกูจะคุยต่อแบบเรา คนนอกได้ยินกูจะคนแก่มาเรียกผีก็จะนึกว่าไอ้หนุ่ยนั่นหน้าเหมือนนั่งต้ม ใช่แต่มันนั่งต้มแล้วมึงไม่รู้ที่นั่งต้มจันนะคนแก่ปีแล้วแล้วกันเดินจิ๊บ แก่กันก็ย่าจกกันแหละ พี่ต้มพี่ต้มพอนั่งต้มเดินเข้ากลางโรงเขาปัดชาติไปตั้งไว้ใต้ต้นโรงหรือไม่กาชาติ พี่ต้ม ให้นั่งต้มใช่ไหม พี่ต้มมานี่ที่พี่ต้มเลยนั่งนองชอบไง อายุแปดสิบหกก็ยังเล่นไง